แล้วถ้าเธอดับทุกข์ได้ เธอจะเป็นบุคคลที่โลกต้องการที่สุดเลย นะเพราะฉะนั้นทำดับทุกข์เรื่องเดียวจะเป็นบุคคลที่โลกต้องการที่สุดพระพุทธองค์บอกว่าเมื่อพระองค์ดับทุกข์ได้ นกบินมาจากสี่ทิศเลย นะทั้งกาขาวกาดำบินมาหาพระองค์ แล้วก็มาแทบเท้าพระองค์ นะ นั่นคือในนิมิตก่อนที่จะตรัสรู้ นะก็คือว่าเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้ว นะอุบาสกอุบาสิกา นะ กษัตริย์อะไรต่างๆจะห้อมล้อมพระองค์เลย คนดับทุกข์ได้ เป็นที่ต้องการของโลก นะเพราะฉะนั้นกิจของเราอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่ที่เธอดับทุกข์ได้จะมีห้อมล้อมเลย มาห้อมล้อมกันเลยนะ สันละหุกะวุติ เบากายเบาใจ นะ มันมีปฏิปทาเพื่อความเบาไม่ใช่มีปฏิปทาเพื่อความหนักศีลเป็นศีลเพื่อความเบา นะการงานเป็นการงานเพื่อความเบา นะการปฏิบัติไม่เครียดคัดจนเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนยานจนเกินไป นะเป็นคนที่มีความเบากายเบาใจ <coughs> สันตินตริโยเป็นผู้สำรวมอินทรีย์ นะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจอันสำรวมดีแล้ว นะป้องกันดีแล้ว นะป้องกันดีแล้วระวังดีแล้ว นะเห็นแล้วก็รู้ นะเห็นไหมเห็น นะอะไรปรากฏขึ้นรู้นะมีการสำรวมอินทรีย์ดี นิปปโกมีปัญญารักษาตัว <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญญาเนี่ยเป็นตัวนำ ปัญญาศีลสมาธิเพราะในการรักษาศีลการที่จะเป็นอริยกันตศีลได้ก็คืออาศัยปัญญา เพราะฉะนั้นชาวกาลามะเนี่ย หลังจากฟังนะถ้าเธอลองพิสูจน์ดูว่า ปกติแล้วไปดูเลยทุกคนที่บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเนี่ยหรือแม้กระทั่ง ยสกุลบุตรฟังอนุปุพพิกถากับอริยสัจสี่สองเที่ยว เที่ยวแรกของตนเองและฟังของที่พระพุทธพระพุทธองค์ทรงแสดงกับแก่พ่อ สองครั้ง บรรลุเป็นพระอรหันต์ อุบาลี ฟังครั้งเดียว เป็นพระโสดาบัน นะแล้วก็ใครอ่ะ นะหลายคนฟังบรรลุเป็นพระโสดาบัน แต่ชาวกาลามะไม่ได้ฟังเรื่องอริยสัจสี่แต่ฟังเรื่องความเชื่อสิบประการ ทั้งหมู่บ้านบรรลุเป็นพระโสดาบัน เหตุผลเห็นไหมพุทธศาสนาต้องมีเหตุผล เมื่อก่อนฉันก็ยังฟังแล้วก็งงเฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่เข้ากับหลักเลยไม่ได้ฟังอริยสัจสี่บรรลุพระโสดาบันได้ยังไง แต่เหตุผลคือมันมีองค์แห่งโสตาปัจจยังคะ มีพระพุทธเป็นที่พึ่งมีพระธรรมเป็นที่พึ่งมีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งและก็มีศีลอันเป็นอริยกันตศีล ถามว่าชาวการามสูตรเนี่ยชาวการามะเนี่ย นะ เขามีศีลดีกว่าพวกเราอีก เขามีศีลดีมากๆเพราะอย่าลืมว่าอุทกดาบสผู้กาลามโคตรเห็นไหม เนี่ยระดับครูบาอาจารย์ใหญ่ๆ เป็นชาวกาลามะศีลเขาดีกว่าเราอีก แต่เพียงแต่ว่าทิฏฐิเขาเขาไม่รู้ว่าจะเชื่อใครดี คนนั้นบอกอย่างนี้ศาสดานั้นบอกอย่างนี้ศาสดานี้บอกอย่างนั้นจนไม่รู้จะเชื่อใคร ก็คือทิฏฐิมันไม่ได้ ศีลที่ไม่ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิก็คือเป็นมิจฉาทิฏฐิ จนกระทั่งมาฟังธรรมพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกไม่ต้องเชื่อใครทั้งนั้น แม้แต่เราสมณะผู้เป็นครูของเธอก็คือตถาคตเนี่ย เธอฟังแล้วอย่าเพิ่งเชื่อ เธอลองคิดดูสิสินค้าที่ดีขนาดให้ทดลองใช้ก่อน แล้วยังไม่ต้องซื้อ พอฟังคำนี้จบปั๊บชาวกาลามะเชื่อใครเลย พุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งบรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเลยเพราะเขาบูชาใคร พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวพระพุทธเจ้าบอกไม่ต้องไปเขาก็ไม่ไปอย่าไปทำเขาก็ไม่ทำ เป็นพระโสดาบัน เพราะนั้นฉันไม่เชื่อใคร ฉันไม่ยอมเชื่อใครใครอย่ามาบอกว่าฉันต้องหิวยายใครอย่ามาบอกว่าเธอต้องง่วงนอนแล้วฉันไม่เชื่อใครฉันเชื่อตัวฉันเอง เธอบอกว่านี่คือการดับทุกข์ฉันก็ไม่เชื่อ ฉันเชื่อจนกว่าจะได้ปฏิบัติ นะ เสร็จแล้วอัปปะคัปโพเป็นคนไม่คะนอง นะคะนอง นะความคึกคะนองแก่แล้วยังคึกคะนองไหม <laughs> แก่แล้วยังคึกคะนองนะ ยัง เล่นนู่นนี่นั่นนะยังคะนองเล่นอะไรต่ออะไรกันนะของเล่นอ่ะ <laughs> เล่นนู่นเล่นนี่เล่นนั่น ทำนู่นทำนี่ทำนั่นที่มันเป็นเล่นอ่ะมันเป็นเล่นอ่ะเรื่องจริงๆไม่ทำการถึงบอกไงการดับทุกข์เนี่ยสำคัญขนาดไฟไหม้หัวไหม้เสื้ออย่าเพิ่งดับ และมีอีกบทหนึ่งพระองค์ตรัสว่าถ้ามีใครมาเสนอกับเธอว่าจะให้รู้อริยสัจสี่ แต่ต้องแลกด้วยการถูกหอกแหลมๆเนี่ยแทงวันละสามร้อยหอกเป็นเวลาในช่วงเวลาเช้ากลางวันเย็นวันละร้อยหอกช่วงเวลาละร้อยหอกเนี่ย เป็นเวลาหนึ่งร้อยปีเนี่ย เธอจงรับซะ เพราะนั่นเป็นการดีแก่เธอ ถามว่าทำไมเธอถึงไม่ยอมรู้ไหม เพราะว่าชาตินี้เธอเป็นมนุษย์ เธอได้รับความสุข เธอยังไม่เห็นชาติที่เธอไม่ใช่มนุษย์ แล้วกว่าเธอจะมาได้สภาพนี้เมื่อเธอได้ แทนที่เธอจะรีบทำความเพียร บอกให้เลยนะอัตภาพนี้เป็นอัตภาพเดียวที่เธอทำความเป็นพระโสดาบันแล้วปลอดภัยเข้าสู่ safe zone ได้ ถ้าไม่ได้ซวยครับท่านผู้ชม บุญส่วนบุญบาปที่ยังไม่มามีอยู่ ไม่ได้ขู่นะแล้วที่สำคัญองค์ที่แปดไปได้เฉพาะผู้มีศีลคราวนี้ในศาสนาพุทธเราถ้าจะมีศีลสมบูรณ์ก็คือเป็นพระโสดาบัน เพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐิ ธรรมของพระพุทธองค์ อย่างน้อยหลุดพ้นไปได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป นั่นคืออย่างน้อยนะ แสดงว่าไปได้จริง นะไปได้จริงๆฆราวาสก็ไปได้เยอะ แต่คราวนี้ เมื่อเธอไม่มีสัมมาทิฏฐิ เธอไม่มีความเพียร เธอไม่รักพระพุทธองค์ เธอหลอกลวงพระพุทธองค์ ก็บอกแล้วไง เธอย่อมอยู่เป็นทุกข์ ผู้มีความเพียรอันเลว มีการบรรลุธรรมอันเลว นะ นะ ไม่สามารถบรรลุธรรมอันเยี่ยมได้ นะ กุเลสุอานานุคิโทเป็นผู้ไม่ติดในตระกูล แล้ว นะหนีออกจากตระกูลไม่พ้น นะยังเวียนนะเวียนกลับสู่ตระกูล แล้วทุกวันนี้เป็นคนไม่มีบ้าน นะเพราะชีวิตเรามันเป็นชีวิตอนาคาริก เล่ร่อนไปเรื่อยๆไม่ใช่เป็นชีวิตอยู่ติดกับที่ นะเพราะฉะนั้นไม่มีบ้าน นะ ตรงไหนทำงานได้ก็ทำงานตรงไหนทำงานไม่ได้ก็ไป นั่นแค่นั้นเองเรื่องมันจบ นะพระพุทธองค์ มอบหมายงานให้เรามาอย่างนี้ แล้วเรารับงานพระองค์มานะเรารับหน้าที่มาในวันแรกที่เรารับจีวรผืนนี้ เรารู้แล้วว่าภาระหนักอยู่บนบ่า หนึ่งประโยชน์ตนทำความดับทุกข์ของตนให้ได้สองประโยชน์ทั้งสองฝ่ายก็คือของทั้งของของตน และของผู้อื่นขณะที่ตนพอจะรู้แนวทางได้ผลมาแล้วบ้าง นะ เอาผลที่ตัวเองได้บอกแก่ผู้อื่น ให้ผู้อื่นทำตามบ้าง ประโยชน์ของทั้งสองฝ่าย แล้วหลังจากนั้นเมื่อตัวเองได้บรรลุผลจนกระทั่งหมดประโยชน์ตนแล้ว เหลือแต่ประโยชน์ผู้อื่นละ ตัวเองไม่ต้องการอะไรอีกแล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วเหลือประโยชน์ผู้อื่น แต่ประโยชน์ผู้อื่นก็คือความดับความดับทุกข์ เพราะนั้นพระองค์ไม่ทำเรื่องอื่นทำเรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้น นะ คราวนี้นะ มาว่ากันต่อว่า นะ จริงๆแล้วการรู้อริยสัจ ไม่เป็นสิ่งสุดวิสัย ทั้งในอดีต อนาคต ปัจจุบันเธอฟังให้ดีนะอดีต อนาคต ปัจจุบัน อากาลิโก ภิกษุทั้งหลาย ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตนะ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดประกาศธรรมที่ตนรู้ดียิ่งแล้วตามที่เป็นจริง นะ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทุกท่านประกาศแล้วซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ในอดีต ในการยืดยาวฝ่ายอนาคต เดี๋ยวฟังให้ดีนะ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดจักประกาศธรรมที่ตนรู้ดียิ่งแล้วตามที่เป็นจริงสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทุกท่านจะประกาศซึ่งความเป็นจริงอันประเสริฐก็คืออริยสัจสี่ ในการปัจจุบันก็เหมือนกันท่านย่อมประกาศซึ่งอริยสัจสี่ คราวนี้ อย่างที่บอกแล้วไง สำหรับคนโง่ ที่อยากจะเวียนไปในอนาคต เธอต้องไปทุเรศทุลัง เวียนไป ถูกเขากินถูกเขาฆ่าถูกเขาเชือดตกนรกอะไรก็แล้วแต่ไปสวรรค์ แล้วเธอก็กลับมาเรียนเรื่องเดิม เรื่องอริยสัจสี่โคตรคุ้มเลย <laughs> บรมโง่ไหม ตอนนี้มีให้เรียนป่ะ ทำไมไม่เรียนอ่ะ ทำไมไม่เรียนอ่ะ ทำไมไม่ปฏิบัติอ่ะเธอจะไปรอในอนาคต แล้วก็กลับมาเรียนเรื่องเดิม และที่สำคัญถ้าเธอไม่รู้อริยสัจสี่เธอไม่เป็นพระโสดาบัน ปัญหามีแค่นี้ นะ มันก็เป็นคนบรมโง่ และที่สำคัญถ้ามันไปแล้วเป็นมนุษย์ต่อไปได้เพราะพระโสดาบันเท่านั้นได้รับพยากรณ์เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อพระนิพพาน เพราะฉะนั้นเธอเธอไม่ใช่พระโสดาบันอย่าฝันความเป็นมนุษย์ ต่อให้เป็นเทวดาหมดบุญเมื่อไหร่เรียบร้อย เพราะอย่าลืมว่าบุญก้อนหนึ่งกรรมก้อนหนึ่ง อันไหนหนักไปอันนั้นก่อน บุญหมดเมื่อไหร่ นี่คือปัญหาไง เราถึงมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาในโลกเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ แล้วความรู้ชนิดนี้บอกเลยนะ ไม่มีปัญญาว่ะ ไม่มีปัญญารู้เอง ถ้าไม่ได้ฟังธรรมพระพุทธองค์ไม่มีปัญญารู้เลย ฉันก็เป็นคนประมาทเหมือนพวกเราเนี่ย เที่ยวเล่นกินสนุกสนาน สมหวังทุกอย่าง ได้ทุกอย่างลูกเต้าทุกอย่างดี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 หมดเลย แต่ตรงนี้แหละพอมันระแคะระคายไงก็เลยรู้สึกว่าโอ้ ไม่น่าจะใช่มั้ง ก็เลยมาทางนี้แล้วก็โอ้ ได้รู้อะไรที่มันไม่เคยรู้มาก่อน นะ